ครับผมสวัสดีครับโจ๊กซาวนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพา ไปร้านพิเนตรนะครับ ร้านอาจารย์พิเนตรนะครับ วันนี้ผมจะพาไปพบกับเจ้าของร้านนะครับ ว่ามีคนถามเข้ามานะครับ ว่าใครเป็นเจ้าของร้านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพา ให้เจ้าของร้านนะครับ แนะนำสินค้านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปกันเลยนะครับ
มีหลายอย่างนะครับ อย่างตู้ ของอเมเจอร์ตู้เสียงกลาง
ครับ
นะครับ
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาอยู่ที่ 20,000 บาท
20,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ
ครับ แต่ถ้าของใหม่ก็อยู่ที่ 31,000 ขนาดนี้นะครับ
ครับ
แต่นี่ขาย 20,000 นะครับ
20,000 บาทครับ
ครับ แล้วก็มี พวก ทัดนะครับ ทัด
ถัดอุปกรณ์เวทีนะครับ
อุปกรณ์เวทีพวกทัดนี่นะครับ เป็นทัดอลูมิเนียมนะครับ
ครับ
ทัดอลูมิเนียมนี่ขนาด 30 คูณ 30 ขนาดนี้ก็มี ไม่ว่าจะเป็นข้อต่อ แล้วก็ขนาด 50 เซนติเมตร นะครับ
ในราคาเท่าไหร่พ่อ
ราคาขนาด 50 เซนติเมตรอยู่ที่ 2,000 บาท
2,000 บาทนะครับ
ครับ แล้วก็ลูกเต๋านี่ 4,000 บาท
ลูกเต๋านะครับนี่ครับเป็นข้อต่อนะครับตัวล่าง
ข้อต่อ ลูกเต๋านะครับ 4,000 บาท
ครับ
แล้วก็ขนาด มี เมตร50อยู่ที่
ครับ
2,500 แล้วก็ 2 เมตร ขออภัยเมตร50เมตรหนึ่งอยู่ที่
ครับ
2,500แล้วเมตร50อยู่ที่ 3,000 แล้วก็ 2 เมตรอยู่ที่ 3,900 บาท
3,900 บาทนะครับด้านหลังเป็นอะไรครับด้านหลัง
ครับ ด้านหลังคือตู้เสียงกลางนะครับ เป็นของบริษัทเหมือนกันนะครับ
ของ PIK นะครับตัวนี้
PRK
ใบละเท่าไหร่ครับ
ใบละ 2,500 นะครับ
ตัวนี้เป็นตู้เปล่านะครับ
ตู้เปล่า
ด้านนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูอีกนะครับตามไปเลยนะครับ
นะครับ ด้านนี้ก็มีพวกมิกแล้วก็พวกคอร์สมาลานี่นะครับ
อ๋อคอร์สมาลานี่นะครับ
ตอนนี้คอร์สมาลานี่อยู่ในกล่องนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ
ครับ
แกะดูเนาะ คอร์สมาลานี่
เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับเป็นของใหม่นะครับตัวนี้
ของใหม่ครับของใหม่ไม่ใช่มือสองนะครับ
ครับ
ราคาก็อยู่ที่ 12,500 บาทนะครับ
12,500 บาทนะครับตัวนี้นะครับ
ครับ
นี่นะครับสั่งได้นะครับ
ครับสั่งได้นะครับ มาลานี่นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น นี่นะครับ
DPA 260 RTA นะครับ
DPA 2 ครับ โอ
ตัวนี้นะครับ
เคนะครับ
แล้วมีอะไรอีกบ้างครับ
สนใจก็ มีพวก power นะครับ
เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับตัวนี้ ตามเจ้าของร้านมาเลย
อันนี้หน้าลายนะครับหน้า
ครับหน้าลาย
ลายของ NPE เหมือนกันนะครับ
ครับ
รุ่น LDA 550 นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 6,000 บาท สภาพใหม่
ของมือหนึ่งหรือมือสองครับตัวนี้
มือสองครับ แต่ว่าสภาพใหม่
อ๋อมือสองแต่สภาพใหม่นะครับแทบแยกไม่ออกนะครับว่าเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะครับตัวนี้ใหม่มากครับ
ครับ ครับ แล้วก็เป็นตัวพันนะครับ LDM นะครับพันนะครับ
ครับ
ตัวนี้อยู่ที่ 9,000 นะครับ
9,000 ครับ
ก็สวยครับ ตัวนี้เป็นของใหม่นะครับ ตัวนี้ของ NPE รุ่น 2002 Pro นะครับเป็นรุ่นใหม่
ครับ
ตัวนี้ราคาอยู่ที่12,900 บาทนะครับ ตัวนี้
12,900นะครับตัวนี้ใหม่ๆครับ
เป็นของใหม่ นะครับ แล้วก็มี Power Amp Yamaha นะครับ ตัวนี้
โอแอมยามาฮ่าครับ
ของแท้นะครับตัวนี้ 17,500 บาทนะครับ
17,500 นะครับ
ตัวเดียวนะครับ แล้ว AJ ก็ 8,000 อันนี้ก็
ครับ
S 1,200ก็ 7,500 อันนี้ S 700ก็ 6,000 นะครับ
ครับ ไปต่อนะครับ
แล้วก็ มี ไอ้ mix ตัวนี้ของฮาดานะครับ
อาดาโปนะครับ
ฮาดาโปตัวนี้ราคาเอฟเฟกต์นี้แท้นะครับ เสียงดีนะครับ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 5,200 นะครับ เป็นของใหม่นะสินค้าใหม่ตัวนี้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันตัวนี้อยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ ตัวนี้
3,500ครับ
ครับตัวนี้ของใหม่นะครับ 3,500 บาท ทีนี้ก็เป็นวาเทคนะครับ วาเทค 3,600 VZ นะครับ ตัวนี้มีอยู่ ทั้งหมด
5แท่นนะครับ
5 แท่นนะครับ
ตอนนี้
ราคาอยู่ที่ 16,000 บาทนะครับ
ครับ
ต่อมาก็เป็นพวก ACM นะครับ Audio นะครับ ราคาเดี๋ยวนะครับ ผมยังไม่นั่นเลย
ต้องรอเช็คสินค้าก่อนนะครับถ้าตอนนี้ยังไม่มีราคาก็ต้องโทรมาสอบถามเองเลยนะครับ
ครับ ครับ ได้ครับ ถ้าสนใจก็
ครับ
สอบถามได้นะครับ แล้วก็พวกนี้นะครับ Modify 5,000 ตัวนี้ 13,500 บาท
ครับ
นะครับ นี้ก็ของคาวนะครับ 3,600 VZ นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 8,000 บาทโฮนิกตัวนี้ 4 Channel นะครับ SD 1304 นี้อยู่ที่ 20,000 บาทนะ
20,000 บาทนะครับโฮนิกนะครับ
ครับ แล้วก็ R-Tech นะครับ R-Tech ตัวนี้ 4,000 นะครับ ราคาอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ
อ๋อครับ
ครับ
มิกครับมิกตัวใหญ่เท่าไหร่ครับ
อ๋อ mix ดิจิตอลนะครับ ของอาเรนนะครับ
ครับ
QU 16 ตัวนี้อยู่ที่ 35,000 บาทนะครับ
ครับ
สนใจ
ด้านหลังเป็นอะไรครับด้านหลัง
ด้านหลังก็เป็นพวก คอมเพรสเซอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์แล้วก็
คอร์ส
gate นะครับ cross นะครับ
ครับ
อยู่ที่นี่หมดนะครับพวก EQ นะครับ
เอฟเฟกนะครับ EQ มีที่นี่นะครับที่นี่มีนะครับ
ครับ ครับ
จำหน่ายในราคาถูกนะครับ
ครับ
เดี๋ยวพาผมไปดูดอกลำโพงได้ไหมครับ
ได้ครับได้เชิญมาเลยครับดอกลำโพง
ครับ ตามไปดูดอกลำโพงนะครับว่ามีราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ
เรา
ลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ
อันนี้เลยนะครับถ้าดอกลำโพงของ Challenger 1,200 วัตต์นะครับตัวนี้นะครับสภาพสวยๆเดิมๆนะครับอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ
3,000 บาทนะครับ Challenger นะครับตัวนี้
ครับ Challenger 650นะครับ แล้วก็ ดอกของ Artec
Artec ครับ
แม่เหล็ก ใหญ่นะครับตัวนี้105 นิ้วนะครับอยู่ที่ราคา 3,000 บาทเหมือนกันครับ
3,000 บาทนะครับ Artec 105 นิ้วนะครับ
ครับ
18 นิ้ว
แล้วก็เสียงกลางนะครับ
ครับ
12 นิ้วนะครับ S1200 เอ้ย
ครับ E 200 S
E12 200S นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่750
ครับ
บาทนะครับ
750 บาทนะครับ
เหมือนเดิมนะครับ
เดิมๆ
แล้วก็โครงปั๊มอันนี้18 นิ้วนะครับของ Accord นะครับ Turbo 2 อยู่ที่
ครับ
1,500 บาทนะครับแบบนี้นะครับ ก็สนใจก็แวะสอบถามรายละเอียดได้นะครับ
เทอร์โบทู ครับ ที่นี่มีของใหม่ไหมครับที่นี่
ที่ร้าน มีครับของใหม่
ครับของใหม่ก็มีนะครับที่นี่นะครับ
ก็มีนะครับตัวนี้300 MB นะครับ เนี่ย
ครับ
12 MB 300B
ครับ
นะครับตัวนี้อยู่ที่ 1,950 บาทนะครับของใหม่
ครับ 1,950 บาทเป็นของใหม่นะครับ
ครับ แล้วก็แหลมตอง8นี่ก็550นะครับ
ครับ
ก็มีหลายอย่างนะครับ
หรือ ครับ หรือจะเป็นของมือสองเป็นตู้ลำโพงก็มีอีกใช่ไหมครับที่นี่ครับ
มีครับมีหมดเลยครับอ๋อ
ครับผม มีมากมายหลายอย่างนะครับนี่นะครับสำหรับเจ้าของร้านนะครับใครที่กำลังถามหานะครับ
พวก ครับผม ครับผม
ว่าใครคือเจ้าของร้านนี่คือเจ้าของร้านนะครับ
ครับผม
ผมเป็นแค่แอดมินนะครับ
ครับผม ครับผม
ที่แนะนำมานะครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเจ้าของร้านมากเลยนะครับอาจารย์ที่ขอบคุณครับ
ครับผมครับผมครับครับครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับ ราคานะครับ ก็รู้ไปคร่าวๆแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมจะตัดให้ดูแบบละเอียดนะครับ ใครที่สนใจนะครับ คือผมจะลงหลายๆ EP นะครับ ใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงค่อยไปติดตามดูนะครับ ในช่องของผมนะครับ ใครที่สนใจครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกเรื่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ